เคอร์ติส โจนพร้อมลุย เปิดรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมเยือนแมนยูคืนนี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นยังคงไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ หลังลงแข่งรวมทุกรายการ สิบสอง นัด ชนะ เก้า นัดเสมอ สาม นัด และในคืนนี้พวกเขามีโปรแกรมจะต้องลงทำศึกใหญ่อีกครั้ง และเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆด้วย เพราะว่าเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือด ซึ่งพวกเขาจะต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลที่สังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด และนี่คือรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ที่กุนซือเจอเก้นคล็อปน่าจะใส่ในทีมตัวจริงระบบ สี่ สาม สาม หลังจากที่เจ้าตัวคอนเฟิร์มแล้วว่าเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ดาวรุ่งคนเก่งนั้น พร้อมแล้วที่จะกลับมาช่วยทีม ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ นายทวารเลือดแซมบ้าในวัย ยี่สิบเก้า ปีนั้น การันตีตำแหน่งตัวจริงแน่นอนแล้วในนัดนี้ หลังจากที่ตัวเขาเพิ่งจะโชว์ฟอร์มสุดหนึบในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเชือดแอตเลติโกมาดริดมา สาม ประตูต่อสอง เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แนวรับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โจเอล มาติป เวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน ขุมกำลังในแดนหลังของลิเวอร์พูลนั้นถือว่าพร้อมกันทุกคน ทำให้เจอเก้นคล็อปสามารถที่จะจัดแนวรับชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ และเจอเก้นคล็อปเองนั้นก็น่าจะตัดสินใจใช้แข้งชุดเดิมต่อไป ถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ค่อยดีนักในเกมที่เจอกับตราหมีเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แดนกลาง จอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และเคอร์ติส โจน ฟาบินโญกับจอร์แดน แฮนเดอร์สันนั้นเรียกได้ว่าได้ลงตัวจริงแน่นอน ส่วนคนที่จะยืนเป็นกองกลางทางฝั่งซ้าย ก็น่าจะเป็นเคอร์ติส โจน ที่ตอนนี้ฟิตกลับมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงกระนั้นในตำแหน่งนี้เองก็มีนาบี้เกต้ากับเจมิลเนอร์ เป็นอีกสองทางเลือกที่น่าสนใจ ส่วนตีเอโกอัลกันตาล่านั้นยังไม่พร้อมที่จะคัมแบ็กในเกมนี้ ขณะที่ทางด้านของฮาวิเอเลียตเองก็ยังคงอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บรุนแรงที่ข้อเท้า สามแนวรุก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิเอโก โชตา และซาดิโอ มาเน่ ชั่วโมงนี้แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นจะขาดโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไปไม่ได้ เช่นเดียวกันกับซาดิโอ มาเน่ทางด้านฝั่งซ้าย ส่วนกองหน้าตัวกลางนั้นมีความเป็นไปได้ ที่เจอเก้นคล็อปจะเลือกส่งดิเอโก โชตาให้ลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรก หลังจากที่ตัวเขานั้นเลือกใช้โรเบโต ฟิมิโนให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมที่เจอกับทีมตราหมี แต่ถึงกระนั้นฟิมิโนเองก็มีโอกาสจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ที่การตัดสินใจในขั้นสุดท้ายของยอดกุนซือชาวเยอรมนีในวัย ห้าสิบสี่ ปี โซชายังไม่ชัวร์แข้งคนสำคัญจะฟิตทันโมแข้งแดงเดือดคืนนี้หรือไม่ โอเลกุนนาโซชาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยืนยันว่าบรูโน่ แฟร์นันเดส เพลย์เมเกอร์คนสำคัญมีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บก่อนเกมที่พวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือดคืนนี้ตามรายงานจาก Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษบรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางชาวโปรตุเกสเป็นหนึ่งในนักเตะทีมปีศาจแดงที่มีอาการบาดเจ็บมาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาพลิกเอาชนะอตาลันตาไปได้สามประตูต่อสองเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งทางด้านกุนซือของปีศาจแดงก็ได้ให้ข้อมูลยืนยันในเรื่องนี้ว่า เกมเช่นนี้ในคืนวันพุธมักจะทำให้ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอยู่เสมอพวกเรามีผู้เล่นอยู่ สองถึงสาม คนที่ได้รับผลกระทบจากเกมดังกล่าวบรูโน่เองก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งยังคงต้องตามดูกันต่อไปแต่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาเตรียมตัวให้พร้อมอีกครั้ง แน่นอนว่าในเกมนี้มันเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมจนนาทีสุดท้ายเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆและเป็นค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สุดวิเศษ พวกเรายังมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บในเกมนี้แต่เกมมันยังไม่ถึงเวลาเกมจะมีขึ้นในค่ำคืนนี้และพวกเราจะให้เวลากับทุกคนอย่างเต็มที่ ในการฝึกซ้อมนั้นพวกเรายังไม่ได้นักเตะกลับมาทุกคนแต่พวกเราจะรอดูอีกทีก่อนเกมคืนนี้ ผมหวังว่าจะสามารถเลือกนักเตะที่ฟิตพร้อมลงสนามได้มันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าผมจะไม่มีผู้เล่นตัวหลัก สองถึงสาม ราย โอเล่กุนนาโซชากุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปเตือนหงส์เกมเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดจะต้องเนียบกันแบบสุดๆเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นให้ลูกน้องเน้นวินัยในเกมรับอย่าบกพร่องเป็นอันขาดในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้เพราะว่าคู่แข่งอุดมไปด้วยตัวอันตรายโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งสถิติตลอดอาชีพนั้นคว่ำหงแดงอยู่เป็นประจำ โรนัลโดในเครื่องแบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลสิบสองครั้งชนะได้ถึงแปดครั้งเมื่อเขาลงสนามโอกาสคว้าชัยชนะสูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีชื่อทำประตูไปสามประตู ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุสามสิบหกปีแล้วอาจจะไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนตอนค้าแข้งหนแรกแต่เจอเก้นคล็อปก็มองว่าถ้าหากประมาทคงจะต้องน้ำตาตก ด้วยความสัตย์จริงถ้าคุณไม่ป้องกันให้ดีในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ไม่คิดว่าพวกเราควรจะแข่งขันที่นั่นเพราะว่าคุณภาพที่พวกเขามีในเกมรุกนั้นเป็นเรื่องที่บ้าบอมาก เจอเก้นคล็อปเปิดใจกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร พวกเราต้องคิดในเรื่องนั้น ผมไม่คิดจริงๆว่ามันจะเป็นไปได้ที่คุณจะยิง สาม ประตูในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเราไม่เคยคิดมาก่อนเกมเกี่ยวกับการทำประตูมากกว่าที่เราทำเกี่ยวกับการป้องกัน ดังนั้นสำหรับพวกเราแล้วมันชัดเจนอย่างเต็มที่ว่าจะเข้าสู่เกม และอยู่ในเกมและเอาชนะเกมได้ คุณจะต้องป้องกันในระดับสูงสุด เราจะต้องมุ่งมั่นกับเรื่องนั้น แต่ไม่ใช่แค่เพียงอย่างเดียว พวกเราจะต้องสร้างสรรค์ให้ดีด้วย ต้องเล่นฟุตบอล เป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเราต้องกล้าหาญเป็นอย่างมาก เพราะว่าบอลแต่ละลูกที่คุณเสียไปในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ มันจะเป็นการโต้กลับด้วยความเร็วที่พวกเขามี มันเป็นเกมที่สูสีในการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเรายังคงต้องการที่จะสู้ และตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมนี้ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้มันคือหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และมันจะเป็นเกมที่ดีอย่างแน่นอน เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โอเว่นฟันธง หงส์จะบุกไปเอาชนะผีได้ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอน ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกมาฟันธงว่าศึกแดงเดือดในคืนนี้ ลิเวอร์พูลจะแกร่งเกินต้านสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบุกเอาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ปีศาจแดงนั้นชนะแค่ สาม จาก แปด นัดหลังสุดในทุกรายการ ขณะที่ในพรีเมียร์ลีกพวกเขาไม่ชนะมาแล้ว สาม นัดติดต่อกัน โดยเป็นการเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ สอง นัด และในนั้นเป็นการเล่นในบ้านถึง สอง นัด ทำให้พวกเขารั้งอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางคะแนน หงส์แดงนั้นเป็นทีมรองจ่าฝูง พวกเขาเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ แถมยังไม่แพ้ ยี่สิบเอ็ด นัดติดในทุกรายการแล้วด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสตาร์อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ยิงประตูมาแล้ว เก้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ ฤดูกาลนี้เขาซัดไปแล้ว สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัด แถมยังมี สี่ แอสซิสต์อีกด้วย โดยไมเคิลโอเว่นได้ให้ความเห็นสำหรับศึกในครั้งนี้ว่า ผมรอเกมนี้ไม่ไหวแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าผิดหวังในเกมเยือนเลสเตอร์เมื่อสัปดาห์ก่อน พวกเขาสร้างโอกาสได้พอสมควร แต่เกมรับมันง่ายเกินไปสำหรับเลสเตอร์ในการหาโอกาสเข้าทำและแกะ pressing ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับผมพวกเขาเปิดพื้นที่มากเกินไป เพราะงั้นโซชาจำเป็นจะต้องปรับสมดุลของทีม สำหรับลิเวอร์พูลนั้นมีเรื่องเดียวที่จะต้องพูดก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ และเขาก็ยิงประตูได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันยอดเยี่ยมมาก ฤดูกาลนี้แทบจะไม่สามารถหยุดเขาได้เลย เพราะงั้นมันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายูไนเต็ดจะเล่นได้ดีกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าชัยชนะได้ ผมว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง และซาลาห์จะยิงประตูในเกมนี้ ไมเคิลโอเว่น ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ